อันนี้ไม่เศร้าลูกไหนมานี่ โอ้ผีบึดผีเบาไหนบ่ฮู้เอามาฮือเนี่ย
ลองเตะพอแหละเพียตังในมีคำหุ
เออลองเตปแล้วลูกโอ้ยอีเลี้ยงมันจะมาเป็นสต๊อกแฮงบ่มีละกะคอนมดละกะพอตังไหนมันคอนเขาอีวินหยอกหัวมึงอีเนี่ย ไป เอ๊ะก็มองไม่กำหงรถ
โหมันบาดใจไม่กั้มหงรอดมันเป็นไม้กั้มสี รุ่นนิมบัตสองปันนะปีไม่เมียงนี่บัท่ากลัวแล้วบัต้องไปลู่ไม้กั้มสีไผ่แล้วแฮร์รี่
และผีตัวใดกว่ากูบ่ได้กำสีกูว่ากูโหละอีแม่หลวงแมวกูว่ากูไม่ได้ไปดำหัวนอ บึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดกูมาเนี่ยประเดี๋ยวเนี่ยมาล่างปลากูมาขนข้างให้ก็อีกกูมาขนกูใครรับปลากูปิกมาเดี๋ยวนี้มึงยังบอกพอตากูเหมยลงเหมยลงอะน่ะ
ใครรับกะแฮร์รี่
ตาทิ้งบ่มีแก้วบ่มีมอนกะหน้ากูยังหน้าคนจื่นกะ
บัลลังก์เป็นแป้วเหียกะบะปิกไปกินยาขางเหรอปะบ้านก็ไปกินยาถาดบะ
กูจะกินยาหอมตาปุ้เต้ย
บัท่ากลัวเนอะแฮร์รี่ควิดดิชะเล่นมันจะยากนาทีเดียวอันน่ะ
นาทีเดียวชนะเลยกะ
เหมือนตาหำกำอยู่ไปเฮว
เอาละเอากูมาตายละตายควางนี่อีกเอากูปิกมาได้กะกูมาได้เกียร์เข้ามาเตี้ยนะ
ตายกระตายแฮร์รี่กุยทรงสังขารตะขาบเพื่อปะตาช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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันควิดดิชพรรษานี่วันนี้ห้วยปลาลิมเล่นกับห้วยพักหนอง
ห้วยพักนองกองโอเยอะห้วยพักนองกองโอเยอะ
ห้วยปลาลิมอลิมซิมสิห้วยปลาลิมอลิมซิมสิ
โอ้ยอีปาลิมอีปาลิมหัวมดมีคนตั้งข้าง เอาละละกูเป็นฟ้าเป็นฝนอยู่คนเดียวแม่งกะตึงบอกว่าเฮ้ยกูเนี่ยยังไงกะกูตึงว่ากูบ่มาเนอกูกลัวผีตักแล้วมึงพอตั้งอย่างเป็นเสาเป็นเสานะอู้กูกันนึกว่าสัตว์จวงแล้วมูสูจะพัดตะเบิ้ลเหมือนกะกูเมาหัวใครหาใครต้นนะคะวนจะนี่ก็แวะไปฮับปนหนาเนอะกูกำปะมาส่งข้อกูกำอีกวันนี้กูไทยจะบันหลอดแล้วอีเฮ้ย เนี่ยมาใจพอกูกลับไม่อยู่ยังเงียงหลังงานขนาดลอยเอาบาทกูฟื้นไปเหี่ยวแน่นอนนั่นเอานั่นนะเฮ้ยโอ้อันอย่างนั้นเอออันอย่างนั้นโอ้พอยังแกนบัตตาเสียกบ
เริ่มได้
ตาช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 อีมอยไปตั้งมันออกอีนี่วันไปตั้งใต้ อีหมอนไปเกิดอยู่ปากปองปุดมึงจอยกูมาอย่างลำเหลียหน้ากูยังปอสุกะตาชตาช
น้อยมีวันทำคะแนน10 แต้มให้ห้วยผักหนอง โอ้กูตึงสะใจห้วยปลาลิมมาได้สักคะแนน <laughs> ไปบะสีโอถึงไปหน้าข้างบอกปิวตั้งเหนียปุ่นไปไปตาช
น้องน้องน้อยน้องน้องน้องน้อยได้ไปเผาสันกูเล็กคนหนึ่งแล้วนะมึง
คิงก็จะต้องตัวไปสั่นกุเล็กอ๋อกูได้เสียงกับสมาชิกกันแล้ว
ลักแกนบัตตาเสียกบมันไปอยู่ไหนมานะหัวหันหันน่ะโอ้มึงไปไหนออกตายไผมาใส่กูบ่มีละก้าหัวไหนกูอะ <laughs> กูจึงเปิงใจ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ฟุตฟิตฟอไฟ
ตัวไฟไม่สิ้นออกตายแม่มึงบอกว่าแบบมีแล้วไปสิ้นกูนะโอ้ย
มันอย่ามาเอาตุกเอาหยาแกนบัตตาเสียกบเนี่ยอีปอกูกับบัใจสตังกูกับบัได้ประกันกูกับบัใจได้เนี่ยนะคะมึงหาใจมาโอ้ยอีบัตตาเสียกบใจกูไปเย็นยังน้ำลวกไก่นะคะกูสะแววตีนสุดแล้วนะนั่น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 ปุ๊บ กูกัดโอ้บาลังส้นตีนคำห้อยกะส้นตีนไผ่ส้นตีนไผ่
ส้นตีนไผ่ส้นตีนฮะเนี่ย <laughs>